สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่มาให้ชมกัน เราไปชมพร้อมกันเลยครับ เหรียญหลวงปู่ทวด วัดพะโค๊ะครับ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ราคา สองร้อย บาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้าได้กันเลยครับ มีให้เลือกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เจ็ด ครับ กดติดตาม YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม เฟซบุ๊คร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับ หากพบว่าเก๊ยินดีคืนเงินครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เหรียญหลวงปู่ทวด วัดพะโค๊ะครับ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ราคา สองร้อย บาท ถ้าสนใจติดต่อร้านพระ ดอทคอม หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เจ็ด ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง อย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ ดอทคอม ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ